สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะพี่นุ้ยจะสปอยหนังสัมพันธ์ไปกับการแปลชื่อเรื่องนะคะ และชื่อเรื่องหนังเรื่องนี้นะคะพี่นุ้ยได้แปลไปแล้วด้วยนะ มันจะยาวนิดนึง Even if this love disappears tonight นะคะอันนี้เป็นหนังญี่ปุ่นค่ะ จริงๆถ้ามันแปลตรงตัวเลยนะคะ มันจะแปลว่า แม้ว่าถึงแม้ว่าถ้าความรักนี้จะหายไปในคืนนี้นะคะ อันนี้ถ้าเราเติมคำในช่องว่างต่อเนาะ ถึงแม้ว่าถ้าความรักจะหายไปในคืนนี้เนี่ย ถ้ารักนี้จะหายไปเนี่ย ฉันก็จะรักษามันไว้อย่างดีที่สุด มันก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ และหนังเรื่องนี้มันสื่อถึงคำว่าอะไร มันก็แสดงว่าความรักเนี่ยมันถ้ามันหายไปเนาะเราก็จะต้องดูแลมันแปลว่ามีแนวโน้มว่าความรักจะหายไปใช่ไหมหนังเรื่องเนี้ยเขาก็จะแบบชื่อเรื่องเขาก็สื่อเป็นในๆให้อยู่แล้วนะคะ คือนางเอกอะอย่างที่บอกค่ะก็คือว่าเขาเป็นแบบคนที่สูญเสียความทรงจำนะคะ ก็คือแบบประสบอุบัติเหตุเนาะแล้วก็ทุกๆ ครั้งที่เธอนอนหลับอะค่ะแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยความทรงจำในวันก่อนหน้านั้นอะจะหายไปนะคะ ก็คือเธอจะจำได้แค่เฉพาะที่แบบเป็นความทรงจำระยะยาวก็คือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่เธอจะประสบอุบัติเหตุนะคะ แต่พอเธอประสบอุบัติเหตุไปแล้วเนี่ยไอความทรงจำที่หลังจากวันนั้นนะคะพอตื่นมาปุ๊บแล้วก็จะหายไปเนาะก็เสร็จแล้วเนี่ยทีเนี้ยก็ได้พบรักเนาะก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งแบบดีมากมาแบบเหมือนทำให้ชีวิตของเธอสดใสคือมาเติมความสุขให้กับชีวิตของเธอแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเธอหลับไปแล้วตื่นขึ้นมา เธอก็จะจำผู้ชายคนนี้ไม่ได้เลยนะคะ ก็แล้วถามว่าเธอแก้ไขปัญหายังไง ก็คือเธอก็ไปเขียนไดอารี่ค่ะ แล้วแบบพอตื่นเช้าขึ้นมานะก็ต้องนั่งอ่านไดอารี่ว่าเฮ้ยเมื่อวานอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็นั่งอ่านย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะทำให้ไอความทรงจำนั้นนะกลับคืนมาถ้าเกิดว่ามีไดอารี่อยู่นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นจุดที่เหมือนกับว่าพลิกผันของเรื่องนี้ก็คือผู้ชายคนนี้ซึ่งแบบความรักมันไปได้ดีมากใช่ปะแต่ผู้ชายคนนี้ดันมาตายค่ะทุกคนคะตายแบบจากที่แบบเป็นโรคหัวใจโดยแบบเฉียบพลันเนาะแล้วทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรผู้ชายคนนี้เขาก็ได้มีคำขอไว้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาตายไปอ่ะขอให้ เพื่อนของนางเอกค่ะช่วยไปลบเขาลบความเป็นตัวเขาลบว่ามีเขาออกจากไดอารี่นะคะเพื่อที่ว่านางเอกอ่ะจะได้จำไม่ได้ว่ามีเขาอีกต่อไปเรื่องมันก็แบบแอบเศร้าตรงนี้เนาะแล้วก็ถามว่าเพื่อนนางเอกอ่ะเขาก็โอเคอ่ะคือไม่อยากเห็นนางเอกเศร้าไงเวลาทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาอ่านไดอารี่ใช่ไหมคะเพื่อนนางเอกก็เลยไปลบผู้ชายคนนี้ออกไปดังนั้นเนี่ยในความทรงจำของนางเอกเนี่ยในเมื่อไม่มีชื่อผู้ชายคนนี้อยู่ในไดอารี่อีกแล้วนางเอกก็จะจำผู้ชายคนนี้ไม่ได้อีกต่อไปนะคะแต่ในความเศร้าสุดท้ายสุดเนี่ยสิ่งที่นางเอกเนี่ยยังมีหลงเหลือกับผู้ชายคนนี้ก็คือว่าทุกๆ ครั้งที่นางเอกคนนี้วาดรูปคือนางเป็นคนที่แบบเป็นแบบชอบวาดรูปเนี่ยเป็นศิลปินอะไรเงี้ยคือจะเข้ามหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องกับศิลปะนะคะนางก็จะแบบวาดรูปซ้ำๆคือจะวาดแต่รูปของผู้ชายคนนี้ซ้ำๆคือจริงๆก็คือ นางเอกก็ได้ฝึกวาดรูปผู้ชายคนนี้มาตั้งแต่ตอนที่ได้อยู่ร่วมกับพระเอกแล้วเนาะได้ แบบมีประสบการณ์อะไรต่างๆ ไปเที่ยวด้วยกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะวาดรูปพระเอกไปเรื่อยๆอ่ะคือเหมือนกับว่าถึงแม้ว่าพระเอกอ่ะจะถูกลบออกจากไดอารี่แล้วอ่ะแต่ว่านางเอกอ่ะก็ยังจดจำพระเอกได้คือมืออ่ะประสาทสัมผัสอ่ะมันยังจำได้ไงทีนี้นางก็แบบจะแบบวาดรูปของผู้ชายคนเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆโดยที่นางก็บอกว่านางก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้เนาะแล้วสุดท้ายพอเพื่อนนางเอกมาเห็นนะเพื่อนนางเอกก็แบบคือรู้เลยว่าแบบนางจำได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมอบไดอารี่ที่เป็น ไดอารี่จริงๆที่นางเอกเขียนอะคืนให้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามอบความทรงจำเนี้ยคืนให้กับนางเอกนะดังนั้นถึงแม้ว่าพระเอกจะตายไปแล้วอะแต่พระเอกก็ยังอยู่ในใจของนางเอกอยู่ดี เรื่องก็จะเป็นประมาณนี้คือมันค่อนข้างที่จะเศร้ามากนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นสปอยหนังสัมพันธ์กับชื่อเรื่องจากพี่นุ้ยนะคะ ชื่อเรื่องนี้ก็คือ Even if this love disappears tonight ถึงแม้ว่าถ้ารักนี้จะหายไปในคืนนี้นะคะ และพบกับพี่นุ้ยได้ใหม่ที่นุ้ย English นะคะ และอย่าลืมค่ะกลับไปดูเรื่องเกร็ดของไวยากรณ์กับการใช้ even if ได้ในคลิปก่อนหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ